สวัสดีครับ วันนี้เรามาเรียนรู้เทคนิคการสร้างแผนที่ด้วย Excel ไปด้วยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับเนื้อหาในวันนี้เราจะมาเรียนรู้วิธีการสร้างแผนที่ระดับตำบลของทั้งประเทศในประเทศไทย พร้อมกับวิธีการในการปรับแต่งแผนที่เพื่อให้แสดงรายละเอียดแล้วก็อ่านเข้าใจได้ง่ายมากขึ้นออย่างเช่นตัวนี้ผมชี้มาที่ตำบลนาเกลืออำเภอพระสมุทรเจดีย์จังหวัดสมุทรปราการแบบนี้นะฮะหรือว่ามาชี้เอาตรงนี้ละกันอ่าตรงนี้ระยองเนี่ย นะฮะตำบลพลาอำเภอบ้านฉางจังหวัดระยอง นะฮะแล้วในแต่ละอันก็จะมีเนี่ยสีของแผนที่แยกตามระดับของจังหวัดเอาไว้ หรือว่าผมจะไม่แยกก็ได้นะฮะโดยที่สีเข้มสีอ่อนในที่นี้สมมุติว่าเป็นขนาดพื้นที่หรือจะบอกเป็นจำนวนประชากรก็ได้เราสามารถใส่เข้าไปได้ในระบบ ถ้าผมเอาตัวนี้ออกปุ๊บคราวนี้เนี่ยสีเข้มสีอ่อนสมมุติว่าเป็นขนาดพื้นที่แล้วกันนะครับ สีเข้มก็จะเป็นพื้นที่ที่ขนาดใหญ่สีอ่อนลงมาก็จะเป็นขนาดเล็กลงมาแบบนี้คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูว่าวิธีการสร้างแผนที่พวกนี้เราทำกันยังไงนะอันนี้เป็นตัว Power Map หรือว่า Map สามมิติของ Excel เนี่ยผมปิดทั้งหมดทิ้งไปก่อนได้เห็น ขั้นตอนตั้งแต่เริ่มต้นนะฮะ เริ่มต้นมาเราจะเข้ามาที่ ลิงก์ตัวนี้ แล้วในลิงก์ตัวนี้จะมีแผนที่ของประเทศไทยที่เก็บไว้หลากหลายระดับเลย มีตั้งแต่ระดับ อำเภอจังหวัดตำบล แต่ตัวที่เราจะใช้จะอยู่ตรงนี้ตัวตำบลที่เขียนว่า simplify นะฮะเพราะข้อมูลตำบลนี่มันจะใหญ่มาก จะต้องมีการ simplify ถือทำให้แผนที่เนี่ยเรียบง่ายมีความละเอียดเนี่ยลดลง แต่ว่ายังเห็นเป็นรูปร่างได้ดี เราก็คลิกเข้ามาตรงนี้ ในที่นี้ให้ทำการดาวน์โหลดไฟล์ สอง ไฟล์ ไฟล์แรกก็คือตัวนี้เป็นไฟล์ Excel ชื่อว่า all ตำบล ในนี้จะเก็บรายละเอียดของ ตำบลฮะว่าอย่างเช่นเป็นตำบลนี้อยู่ใน อำเภอนี้ของจังหวัดนี้ เราคลิกไป แล้วก็มาเลือกปุ่มดาวน์โหลดตรงนี้ ในเครื่องผมก็จะถามว่าจะให้เซฟไว้ตรงไหน ผมก็บอก Save as ตรงนี้ แล้วก็ผมจะเซฟไว้ที่โฟลเดอร์ดาวน์โหลดในเครื่องผม กดเซฟ อ่าแล้วเราก็กลับมาที่ตำบล Simplify ตรงนี้ แล้วก็ อีกตัวหนึ่งจะเป็น zip ไฟล์ ตัวนี้จะเป็นแผนที่ที่อยู่ในรูปของ shape file ที่ถูก zip เอาไว้ คลิกตรงนี้หนึ่งครั้ง แล้วก็มาดาวน์โหลดตรงนี้ นะตรงนี้ก็จะถามเหมือนเดิม ผมก็เซฟไว้นะฮะ save as เซฟไป อ่าพอเซฟเสร็จเครื่องผมยังโชว์ตรงนี้อยู่ผมบอกไปเปิดโฟลเดอร์ที่ไฟล์นี้อยู่มาคลิกหนึ่งครั้ง ในนี้เราก็จะเห็นไฟล์สองไฟล์ที่เราดาวน์โหลดมา คือตัวแรกคือตัวนี้จะเป็น zip ซึ่งข้างในจะเป็นตัว shapefile แผนที่เราคลิกขวา แล้วก็เครื่องผมมีตัว WinRAR ผมก็ extract ตัวนี้ออกมาเป็นโฟลเดอร์เลย แล้วเราเข้ามาดูในตัวเนี่ย อันพวกนี้ก็คือไฟล์ที่เราเป็น shapefile ซึ่งเก็บข้อมูลแผนที่อยู่นะฮะ หลักๆก็คือตัว shape เนี่ยมีขนาดประมาณ สาม เมก ส่วนตัวรายชื่อรายละเอียดของตำบลอำเภอจังหวัดก็จะอยู่ในไฟล์ ดี บี เอฟ ซึ่งเดี๋ยวเราจะอ่านไฟล์นี้เข้าไปใน Excel นะฮะ กลับมาที่ดาวน์โหลดตรงนี้ คราวนี้มาเปิดตัว Excel ตัวนี้ เอาตำบล ดับเบิลคลิกไป ในนี้เราจะเห็นเป็นข้อมูลอันนี้ผม enable editing ก่อน เพราะเป็นไฟล์ที่ดาวน์โหลดมาจากอินเทอร์เน็ตเนี่ย ตัว Excel ในเครื่องผมก็จะเซตเรื่อง warning ต่างๆเอาไว้นะฮะคลิกตรงนี้ enable editing แล้วในนี้ก็คือรายชื่อตำบล แล้วข้อมูลพวกนี้ถ้าแยกเป็นตำบล เรามีอยู่ทั้งหมดเนี่ย เจ็ดพันสี่ร้อย กว่าตำบลนะฮะ อย่างเช่นตรงนี้ก็เป็นตำบลที่ชื่อว่ามะลือโบออกอยู่ในอำเภอเจาะไอร้องจังหวัดนราธิวาสแบบนี้อ่าคราวนี้พอเราได้ข้อมูลนี้มา เดี๋ยวผมอธิบายที่มาที่ไปนิดหนึ่งข้อมูลพวกนี้นะครับ ผมก็ดึงจริงๆแล้วผมดึงออกมาจากแผนที่ไฟล์แผนที่นะฮะ ก็คือตัวเนี้ย ดี บี เอฟ แปลงออกมา เพื่อที่ว่าเราจะได้มีข้อมูลที่เหมือนกับที่เก็บในตัวไฟล์ ดี บี เอฟ ของแผนที่แต่ดึงออกมาเป็น Excel แล้วก็เลือกเฉพาะบางคอลัมน์คราวนี้พอเราได้ข้อมูลมาก็ขึ้นอยู่กับว่าเราอยากจะเอาอะไรมาแสดงในแผนที่แล้ว อย่างเช่นสมมติขนาดพื้นที่จำนวนประชากร อันนี้เดี๋ยวผมจะสมมุติอันนี้เน้นนะครับว่ามี Data หนึ่งของผมเนี่ยเป็นจำนวนครัวเรือนหรือประชากรก็ได้แล้วแต่นะครับ ของอำเภอนั้นๆ ผมใช้ตัว random between สมมติเอาเลข สิบ ถึง หนึ่งร้อย เน้นนะครับ อันนี้เป็นข้อมูลสมมุติ แล้วเราก็ใส่เข้าไปเนี่ยผม random between สร้าง test data เราจะมีข้อมูลมากกว่า หนึ่ง อันก็ได้ สมมุติว่าอันถัดมาเป็นจำนวนวิสาหกิจชุมชนที่อยู่ในตำบลนั้นๆนะฮะ ผมก็พิมพ์เข้าไป สมมติว่ามีตั้งแต่ หนึ่ง ถึง สิบ แล้วกัน เราก็สามารถมาดับเบิลคลิกตรงนี้ให้มัน Copy มาอ่ะคราวนี้เราจะได้ข้อมูลพวกนี้มา เดี๋ยวผม Copy ไว้กด Control C แล้วก็มาที่ Place Special ให้เหลือเป็นแค่ value แบบนี้ จะได้ตัดสูตร random between ออกนะพอได้แบบนี้ปุ๊บคราวนี้มาดูขั้นตอนในการทำแผนที่เราจะเข้ามาที่ตัวนี้ insert แล้วให้มาคลิก สาม ดี Map ถ้าเครื่อง Excel ของเราไม่มีตัว สาม ดี Map แสดงว่าเราจะสร้างแผนที่ไม่ได้นะฮะ งั้นเวอร์ชันที่ผมใช้ตอนนี้ของ Excel ก็คือเวอร์ชัน อันนี้ให้ดู ของผมเป็น Microsoft สามร้อยหกสิบห้า App for Enterprise เวอร์ชันสองสองศูนย์หก คือถ้าผมจำไม่ผิดคือตั้งแต่ Excel ไม่ สองพันสิบสาม ก็ สองพันสิบหก จะมีความสามารถในการสร้างแผนที่ สาม มิตินี้ให้แล้วนะฮะ แต่ถ้าเก่ากว่านั้นเนี่ยคิดว่าจะทำไม่ได้ อ่ะเราก็มาคลิกที่ตรงนี้ สาม ดี Map นะพอคลิก สาม ดี Map มาสังเกตว่าโอ้ตัว Map ตัวนี้ก็พยายามจะไปเดาหลายสิ่งหลายอย่างจากคอลัมน์ที่เก็บข้อมูลนะฮะแล้วมันก็มา mark จุดเห็นอย่างน้อยก็เห็นเป็นรูปแผนที่ประเทศไทยโชว์ขึ้นมาตรงนี้ แต่ในกรณีของระดับตำบลนะครับ เราจะต้องระบุเอง เพราะฉะนั้นตรง location ตรงนี้เนี่ยให้เราลบออกมากดตัว X เนี่ย ลบทิ้งไป แล้วเราก็มา add ตัว field ตรงนี้ แล้วก็สำหรับการทำแผนที่ระดับตำบลโดยใช้ข้อมูลแผนที่อันนี้ให้เราเลือกตัวเนี้ย เอ ดี เอ็ม สาม P code เดี๋ยวผมอธิบายตัวนี้ให้ฟังก่อนดีกว่า จะได้เข้าใจว่าทำไมต้องเลือก P code ว่าทำไมเราไม่เลือกชื่อตำบลนะฮะ เดี๋ยวอันนี้ผมลบทิ้งได้เกะกะไอตัว text box ที่เขียนว่า สาม ดี Map Tour เนี่ย มาดูคอลัมน์ B คอลัมน์ B เนี่ยเป็นชื่อตำบล ส่วนคอลัมน์ C เนี่ยเป็นรหัส ที่ใช้แทนตำบล ซึ่งคอลัมน์ C เนี่ยรหัสแต่ละตัวเนี่ยของชื่อตำบลเนี่ยไม่เหมือนกันแน่นอน แต่ว่าชื่อตำบลในประเทศไทยที่ผมไปนั่งดูมา มีหลายตำบลที่มีชื่อซ้ำกัน เพราะฉะนั้นตอนที่เราจะทำแผนที่ตรงตำแหน่งของ location เนี่ย เราจะต้องบอกตัวที่ มีค่าที่เขาเรียกเป็น unique ไม่ซ้ำแน่ๆในแต่ละแถวของ ข้อมูลนะฮะเพราะฉะนั้นตัว P code ของ เอ ดี เอ็ม สาม มาดูวิธีการตั้งชื่อ ระดับที่หนึ่ง เอ ดี เอ็ม หนึ่ง คือระดับของชื่อจังหวัด เอ ดี เอ็ม สอง คือระดับของชื่อที่เป็นอำเภอ ส่วน เอ ดี เอ็ม สาม ก็คือตัวตำบลนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะต้องเลือกตัวนี้ ตัว เอ ดี เอ็ม สาม P code ตัวนี้ ผมกลับมาที่ตัวแผนที่ ในแผนที่ location ตรงนี้ก็คลิก add เข้าไปแล้วก็เลือกตัว เอ ดี เอ็ม สาม P code อ่าพอเลือกได้เสร็จปุ๊บ มันจะถามว่าแล้วตัว P code ตัวนี้เนี่ยมันหมายถึงที่ตั้งทางภูมิศาสตร์แบบไหน ใน Excel ก็มีให้เลือก บอกอันนี้ไม่ใช่ latitude longitude ไม่ใช่ x y ไม่ใช่อะไรเนี่ย เราต้องมาเลือกตัวนี้ custom region แล้วก็เห็นตัวไฟล์ใน Excel จะรองรับแบบ เค เอ็ม แอล กับตัว shape เอช เอช พี ของเรามีไฟล์ shape อยู่แล้วก็คลิกตรงนี้ แล้วมันก็จะถาม custom region เรากด yes เลย เดี๋ยวเราจะดาวน์โหลดของเราเข้ามาเอง กด yes ไป แล้วก็เข้ามาที่ตัวโฟลเดอร์ดาวน์โหลดของเราในเครื่องผมเนี่ย แล้วก็ตัวเมื่อกี้ที่เราแตกออกมา แล้วก็มาเลือกตัวเนี้ย ในนี้ Excel มันจะเลือกเฉพาะตัวไฟล์ region ที่เป็น shape ให้อย่างเดียว แล้วเดี๋ยวมันจะไปอ่านไฟล์ประกอบอย่างเช่น ดี บี เอฟ เอช เอช เอ็กซ์ พวกนี้เนี่ย projection เข้ามาเอง คลิกตรงนี้แล้วก็ open นะมันก็ทำการ import อาจจะใช้เวลาสักแป๊บหนึ่งนะอ่าพอเข้ามาได้แล้วตัวที่สำคัญก็คือ pick region name from เนี่ย เราจะเลือกตัวเนี้ย เอ ดี เอ็ม สาม พี code จากในนี้ตรงนี้ผมก็เลือก เอ ดี เอ็ม สาม พี code ให้เหมือนในนี้ แล้วมันจะโชว์ว่าตัว region ในที่นี้ก็คือระดับตำบลก็คือมี เจ็ดพันสี่ร้อยยี่สิบห้า ตำบลในข้อมูลแผนที่ ซึ่งจะตรงกับตัว Excel ของเรา แล้วก็ import เข้ามา อ่า คราวนี้ import เข้ามาปุ๊บ เราจะได้เห็นเป็นเนี่ย ทึบๆแผนที่แบบนี้นะฮะ เราปิดตัวนี้ไปได้แล้ว แล้วถ้าเราซูมจะกดบวกหรือว่ากลิ้งตัวเมาส์ก็ได้นะฮะ กลิ้งขึ้นกลิ้งลงเนี่ยก็ใหญ่เล็ก แล้วก็เนื่องจากแผนที่ตัวนี้มันโค้งๆนะฮะ เราขั้นที่หนึ่งมากด flat ตัว map จะได้ดูง่ายๆหน่อย flat แต่ถ้ายังไม่ flat พอเราก็มาคลิกตรงนี้นะฮะเห็นไหมครับ คราวนี้ตัวแผนที่ก็จะเริ่มเหมือนอยู่ในระนาบปกติ เสมือน สอง มิติธรรมดา แล้วคราวนี้โหมดของแผนที่แบบแรกมันจะเป็นแบบถ้าภาษาง่ายๆ แบบเป็นแบบปักหมุด ไม่ได้เป็นแบบที่บอกขอบเขต อย่างเช่นตรงนี้เห็นไหมครับ เป็นจุดๆเนี่ยมีอยู่ เจ็ดพันสี่ร้อยยี่สิบห้า จุดในนี้ แล้วเราก็มาคลิกตรงนี้ เปลี่ยนให้เป็นแบบที่แสดงเป็นสไตล์ขอบเขตก็คลิกตรงนี้ ตัวขวาสุดนะคราวนี้เห็นไหมครับ เราจะเห็นแผนที่เนี่ยมันค่อยๆวาดมา อาจจะใช้เวลาหน่อยขึ้นอยู่ว่าความเร็วเครื่องอ่ะคราวนี้ผมก็จะเห็นนะแผนที่ประเทศไทยแยกตามระดับของตำบลนะครับหนึ่งขอบเขตก็คือหนึ่งตำบล คราวนี้มาดูวิธีการปรับแต่งแผนที่ อย่างเช่นอันนี้ผมชี้มาตรงนี้ผมบอกโอ้โห อันนี้เป็น P code อันนี้ดูไม่ออกเลย ผมอยากให้มันแสดงว่าถ้าชี้ไปแล้วให้แสดงว่าอันนี้คือตำบลอะไรอยู่ในอำเภออะไรแล้วก็ของจังหวัดอะไร เราก็จะมาทำตรงนี้คลิกที่เกียร์ตรงนี้หนึ่งครั้ง แล้วตรงนี้เราก็ add เข้าไป เราบอกว่าเรารู้ว่าข้อมูลที่เป็นชื่อของตัวระดับตำบลคือ เอ ดี เอ็ม สาม ถัดมาเราเลือก เอ ดี เอ็ม สอง ตรงนี้ ตัวนี้ก็คือตัวของอำเภอ แล้วเราเลือกจังหวัดเข้าไปด้วย คลิกอีกทีหนึ่งจังหวัดก็เอา เอ ดี เอ็ม หนึ่ง อ๋อ แล้วตรงนี้จริงๆ แล้วตัวนี้เป็น P code เดี๋ยวผมจะต้องเติม เอ ดี เอ็ม สาม ที่เป็นชื่อตำบลจะจะเข้าไป ผมก็เลือกตรงนี้ อ่า คราวนี้แล้วก็ตรงนี้เราสามารถเลื่อนเอาตัวตำบลอำเภอจังหวัด อย่างเช่นเอา สาม ขึ้นมาอยู่ก่อน สอง เนี่ย ผมก็คลิกแล้วก็ลาก เห็นไหมเราจะเห็นเส้นเขียวๆแนวนอนเนี่ย แล้วเราก็วาง อ่า คราวนี้เราได้ สาม สอง หนึ่ง ส่วนตัว P code ตัวนี้ถ้าเราจะไม่เอาเราก็กด X ตรงนี้ แล้วเราก็มาดู preview ด้านนี้เนี่ย เดี๋ยวมันจะโชว์ format แบบนี้ อ่า เรากดโอเคดู แล้วคราวนี้ผมชี้มาที่ตรงนี้ เห็นไหมครับ เราจะเห็นละตรงนี้เป็นตำบลท่าข้าม อำเภอบางขุนเทียนกรุงเทพมหานคร อันนี้เราก็จะได้เห็นรูปแบบแผนที่ หรือว่าเราจะใส่สีเข้าไปเพื่อแยกขอบเขตของจังหวัดหรืออำเภอก็ได้นะฮะ เราจะใช้ตัวที่เรียกว่า category เนี่ย เราก็คลิกไป คลิกไปแล้วเราก็บอกว่าสมมุติว่าผมจะวาดขอบเขต คือเพื่อให้แต่ละจังหวัดคือหนึ่งสีแล้วกัน เราก็มาเลือก เอ ดี เอ็ม หนึ่ง ที เอช เนี่ย เห็นไหมครับ คราวนี้มันก็จะวาดเนี่ย คราวนี้เราจะเห็นตรงเนี้ยสีม่วงๆตรงนี้เนี่ย อันนี้คือกรุงเทพ ส้มๆน้ำตาลตัวนี้คือสมุทรปราการ แบบนี้เป็นต้นนะฮะ นี่คือเทคนิค อ่า แล้วคราวนี้ถ้าเราอยากจะใส่ข้อมูลเพิ่มเติมเข้าไป เราจะดูส่วนไหนของประเทศก็ได้นะครับ อันนี้ อ่า zoom in zoom out เลือกข้อมูลได้ สมมุติผมสนใจระเบียงเศรษฐกิจ อี อี ซี แล้วกันนะครับ ฉะเชิงเทราชลบุรีระยองอย่างนี้เนี่ย เราก็ซูมเฉพาะส่วนนะฮะ เราก็เลือกแผนที่เอา นะครับ อ่า คราวนี้ในข้อมูล Excel ของเราเนี่ยยังมี Data พวกนี้ เราบอกว่าอยากจะใส่ Data พวกนี้เข้าไปเพื่อแสดงว่าตัวสีอย่างเช่นพอใส่ Data เข้าไปถ้าง่ายสุดสีเข้มคือข้อมูลเยอะ อย่างเช่นเป็นจำนวนครัวเรือนหรือจำนวนวิสาหกิจชุมชนที่เยอะเนี่ยก็เป็นสีเข้มในตำบลนั้น ถ้าสีอ่อนก็เป็นประเภทแบบข้อมูลที่มีค่าน้อยอย่างเงี้ยเราก็ทำได้นะฮะ อ่า คราวนี้มาดูวิธีเราจะใช้ตัว value ตรงนี้เราคลิกไปใน value เมื่อกี้ผมมี data หนึ่ง data สอง ใช่ไหมครับ เราจะตั้งชื่ออะไรก็ได้แต่อันนี้ผมตั้งง่ายๆว่า data หนึ่ง สอง สมมติ data สอง ผมบอกว่าเป็นจำนวนวิสาหกิจชุมชนที่มีอยู่ในตำบลนั้นๆ ผมก็คลิกนี่ คราวนี้มาสังเกตนะครับ ดูสมุดปราการแล้วกันเนี่ย ถ้าผมชี้ไปที่ตรงแผนที่เนี่ย มันยังไม่โชว์ข้อมูลใช่ไหมฮะ ว่าข้อมูลวิสาหกิจชุมชน แต่ให้รู้ว่าณตอนนี้นะครับคือสีเข้มหมายถึงข้อมูลที่มาก สีอ่อนคือข้อมูลที่น้อย ถ้าเราอยากจะแสดงข้อมูลด้วย เราก็มาคลิกที่ปุ่มเกียร์ตรงนี้ แล้วเราก็มา add ตัว field ตรงนี้ แล้วเราบอกว่ามันคือ data สอง อ่า data สอง มีค่า sum ถูกต้องละ แล้วตรง template ตรงนี้สมมติโชว์แบบนี้มันใช้ตัวจำนวนแถวเนี่ยเยอะไปหน่อยในสายตาผมนะครับ แปด แถวเนี่ยรวมแถวว่างอีกก็กลายเป็นเกิน สิบ ผมบอกว่ามาเลือก template ดู template แบบนี้ผมก็ดูไม่ค่อยชอบ ผมมาเลือกอันนี้ดีกว่า ถัดมาอ่ะผมรู้สึกว่าดูแบบนี้น่าจะดูง่ายกว่า ก็กดโอเค แล้วก็ลองเอาเมาส์มาชี้คราวนี้เราจะเห็นเนี่ยอยู่ในตัวตำบลนาเกลือ อำเภอพระสมุทรเจดีย์จังหวัดสมุทรปราการ แล้วก็มี Data สองเนี่ยมีค่าเป็นห้าอ่ะคราวนี้ถ้าเราเกิดไม่ชอบชื่อคอลัมน์ตรงนี้บอก เอ ดี เอ็ม สาม ขีด ที เอช คืออะไร ผมอยากจะเปลี่ยนคำนี้เป็นคำว่าตำบล เอ ดี เอ็ม สอง ที เอช เป็นอำเภอแบบนี้เนี่ย เราก็กลับมาคลิกที่เกียร์ตรงนี้ใหม่ แล้วเราก็มาที่อย่างเช่น เอ ดี เอ็ม สาม ผมรู้นี่คือตำบลเนี่ยผมมาคลิกตรงดินสอเพื่อเข้าไปแก้ไขคลิกหนึ่งครั้งแล้วก็ลบทิ้งเลยตรงนี้ พิมพ์ภาษาไทยเข้าไปตรงๆตำบลอ่าแล้วก็มาเลื่อนตรงนี้ แก้ไขตรงนี้เป็น อำเภอ แล้วก็ตรงนี้เป็น จังหวัด แบบนี้ก็ได้ แล้วก็กดโอเค คราวนี้พอเราเอาเมาส์มาชี้เห็นไหมครับ ตรงนี้จะเปลี่ยนเป็นภาษาไทยที่สวยงามตรง Data สอง จะเปลี่ยนก็ได้นะฮะ อันนี้ลองไปแก้ดู อ่าคราวนี้มาดูต่อ เนื่องจากว่าเรามีตัว Category ตรงนี้อยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยสีเข้มสีอ่อนมันจะแยกตามขอบเขต Category ก็คือในที่นี้คือจังหวัด นะฮะ ลองดูถ้าเราลบตัวนี้ทิ้ง Category ทิ้งว่าจะเกิดอะไรขึ้น แต่ว่าตัว value ตรงนี้ยังมีอยู่นะฮะ สมมติผมเน้นนะฮะสมมติเป็นจำนวนวิสาหกิจชุมชนเนี่ย ผมลบตรงนี้ทิ้ง คราวนี้สีมันจะเหลือสีเดียว คือทั้งประเทศเนี่ยออกเป็นสีแบบส้มๆ อันที่เห็นเขียวๆนี่คือเป็นแผนที่ส่วนที่เป็นโซนป่าที่ติดมากับแผนที่แต่จริงๆมันคือส้มๆนะฮะ ถ้าเราไม่ชอบแบบนี้เราลองมาเปลี่ยนธีมดูได้นะฮะ มันก็จะมีธีมแผนที่หลายแบบเนี่ยมีอยู่ สิบสอง แบบให้เลือกนะ ตอนนี้ ก็ลองคลิกดูว่าแบบไหนที่จะ ทำให้มีการชัดเจนในการสื่อสารข้อมูลของเรานะครับ อันนี้ก็ไปลองเล่นดูได้ก็คลิกดูสมมุติผมเอาแบบนี้แล้วกัน คืออันนี้สีเข้มคราวนี้ก็จะหมายถึงค่าที่มาก แล้วก็สีอ่อนแต่คราวนี้จะเทียบในระดับทั้งประเทศ ไม่ได้แยกว่าของจังหวัดใดจังหวัดหนึ่ง หรือว่า category เนี่ยเราจะใส่เป็นระดับของอำเภอก็ได้นะฮะ เดี๋ยวมาดูนะฮะ ย้อนกลับมาถ้าระดับอำเภอผมก็เลือก เอ ดี เอ็ม สอง ตัวนี้ เดี๋ยวมันก็จะแบ่งเนี่ยอย่างเช่นตรงนี้แล้วกันนะครับ ตรงเนี้ยบ้านคาราชบุรีเนี่ยตรงนี้คืออำเภอพูดง่ายอำเภอบ้านคาเนี่ยมีอยู่สามตำบลแบบนี้ นะฮะ อันนี้ก็คือวิธีการทำตัวแผนที่ นะครับ หรือว่ามาดู ตรงนี้แล้วกันนะฮะ อำเภอพระสมุทรเจดีย์เนี่ยก็มีอยู่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ประมาณ ห้าถึงหก ตำบลแบบนี้เราก็ซูมได้พวกนี้ นะครับ อันนี้คือวิธีการทำแผนที่ในระดับของ ตำบล แต่คราวนี้ถ้าเราอยากจะเลือกเฉพาะบางส่วน อันนี้เราไม่ต้องการทำสมมติทั้งประเทศเราไม่เอาเนี่ย แล้วเราอยากจะทำสมมติผมต้องการระเบียงเศรษฐกิจ ผมต้องการดูรายละเอียดของแค่สามจังหวัดก็คือฉะเชิงเทราชลบุรีแล้วก็ระยองเนี่ย จะทำยังไง เราต้องกลับมาที่แหล่งข้อมูลของเรานะครับ Data Source เนี่ย ง่ายสุดเราต้องสร้างชีตแยกเข้ามานะครับ สมมติผมตั้งชื่อชื่อชีตนี้ว่า อี อี ซี ชีตสองตรงนี้ตั้งว่า อี อี ซี สมมติชีตหนึ่งตั้งชื่อให้หน่อย เขียนว่า all แล้วกันทั้งหมดนะเดี๋ยวชีตสามเมื่อกี้เกินไปหน่อยลบทิ้ง คราวนี้เราจะต้องเลือกข้อมูลจังหวัดที่เราต้องการจากในนี้ ถ้าง่ายสุดเรามาสร้างฟิลเตอร์ตรงนี้จะได้กรองตามชื่อจังหวัดได้ ก็ทำได้หลายวิธีแต่วิธีที่ผมแนะนำนะครับ แปลงตัวพวกนี้ให้เป็นตารางไปเลย ง่ายสุดกด Ctrl T มาอยู่สักที่ใดที่หนึ่งของข้อมูลกดปุ่ม Ctrl T มันก็จะแปลงเป็นตารางให้ หรือว่าเรามาที่ insert ตรงนี้แล้วก็คลิกตารางตรงนี้ก็ได้นะครับ มันบอกเนี่ย shortcut คือ Ctrl T อ่ะผมคลิกตรงนี้ แล้วก็บอกว่าตารางเราแถวแรกทำหน้าที่เป็น header ก็คือแบบนี้ถูกอยู่แล้วกดโอเคไป เราจะได้เนี่ยหน้าตาเหมือนกับว่ามันมี format ตารางแบบนี้ให้ พอเราได้ข้อมูลแบบนี้มาคราวนี้เราก็มาเลือกจังหวัด สาม จังหวัดที่เราต้องการ ก็ใช้ชื่อภาษาไทยแล้วกันก็คลิกไปนะฮะในนี้มันก็บอกเริ่มต้นมา select all เราก็บอกเอาเอาตัวเช็คตรงนี้ออก แล้วเราก็มาหาชื่อจังหวัดนะฮะ อย่างเช่นตรงนี้มันก็เรียงตามกอไก่ขอไข่เนี่ยฉะเชิงเทราเดี๋ยวเจอชลบุรีตรงนี้ฉะเชิงเทราตรงนี้ แล้วก็ระยองระยองตัวนี้เราก็เลือกไป ตอนนี้มันก็จะฟิลเตอร์ข้อมูลเหลือแค่นี้ จังหวัดที่เราต้องการนะฮะพอได้ข้อมูลแบบนี้นะฮะเราก็อยู่สักที่ใดที่หนึ่งของชีตกด Ctrl A สอง ครั้งนะครับ นี่กดครั้งที่ หนึ่ง จะเลือกเฉพาะข้อมูล แต่ไม่เลือกแถวที่ หนึ่ง ซึ่งเป็น header ของมัน เพราะฉะนั้นผมต้องกด Ctrl A อีกครั้งหนึ่ง สอง ครั้ง แล้วก็กด Ctrl C นะคราวนี้ Copy แล้วก็มาแปะที่ชีต อี อี ซี ตรงที่ เอ หนึ่ง ตรงนี้กด Ctrl V แปะเข้าไปนะคราวนี้เราก็จะได้ข้อมูลนะคราวนี้เดี๋ยวจะให้มัน Auto Fit Column ก็มาคลิกที่มุมบนซ้ายตรงนี้ แล้วก็มาที่ขอบของเซลล์สักคอลัมน์หนึ่งดีสุดคือคอลัมน์ A ตัวแรกเลยกด double click อ่าคราวนี้ก็ขยายออกมา คราวนี้เราได้ข้อมูลอันนี้ละนะครับ มาลองดูเนี่ยชลบุรีระยองฉะเชิงเทราเนี่ยเราก็มา insert ตรงนี้ แล้วก็เลือก สาม ดี map ตรงนี้ เนื่องจากเรามีอยู่แล้วอันหนึ่งนะครับ เรายังเปิดไว้อยู่ก็คือตัวนี้เนี่ย จริงๆแล้วถ้าดีสุดปิดอันนี้ไปก่อนดีกว่านะฮะนะมันก็จะโชว์ preview ให้ อันนี้ผมมาคลิก new tour คือแต่ละแผนที่จะเรียกว่าเป็นหนึ่งทัวร์นะฮะ เราก็คลิกบวก เห็นไหมครับ คราวนี้ตอนที่มันเดาแผนที่ มันก็เดามาถูก สาม จังหวัด แต่เราไม่ต้องการแบบนี้ เราก็ลบตัวที่มันเดามาให้ ด้านนี้ แล้วเราก็มาเลือกเหมือนเมื่อกี้เลย เอ ดี เอ็ม สาม พี code ตัวเนี้ยตอน add field ตรงนี้ คราวนี้มาดูนะครับ ข้อมูลตรงนี้อาจจะดูสับสนละ พอดีเราไม่ได้ตั้งชื่อ อันนี้เป็นจุดที่ผิดเยอะอีกอันหนึ่ง คือข้อมูลเนื่องจากตอนนี้เรามีอยู่ สอง ชีต ในนี้เนี่ยนะฮะ มี อี อี ซี กับ all เนี่ย สิ่งที่ควรจะทำจริงๆแล้วนะครับ ก็คือการไปตั้งชื่ออันนี้ให้มันสื่อความหมาย เพื่อที่ว่าตอนสร้างแผนที่เนี่ย เราจะได้รู้ว่าไอ้ range กับ range หนึ่งเนี่ย คือมาจากไหนกันแน่นะครับ เดี๋ยวผมขอทำแบบนี้ กลับมาที่ตัวชุดข้อมูล ชุดข้อมูล อี อี ซี ตรงนี้เนี่ย ถ้าดีนะครับ ตรงนี้ผมชอบสร้างเป็น table ไว้ อันนี้เน้นนะเป็นชีต อี อี ซี มาคลิก table แล้วก็มันก็เลือกช่วงข้อมูลให้เราแล้วเรากดโอเค แล้วถัดมาเรามาตั้งชื่อตรงนี้ พอเราสร้างตารางเสร็จปุ๊บ มันจะถามตารางเราอยากชื่ออะไร ถ้าไม่บอกอะไรจะชื่อ table สอง ผมบอกว่าอันนี้ตั้ง ที บี แอล อี อี ซี แบบนี้แล้วกันนะเป็นแบบนี้แล้วคราวนี้เดี๋ยวกลับมาตรงแผนที่อันนี้ผมปิดตัวนี้ไปก่อนผมไม่เอา แล้วส่วนตัว all ตรงนี้นะครับ มันตั้งว่า table หนึ่ง ผมบอกว่า ที บี แอล all แบบนี้ดีกว่าอ่ะแล้วก็กลับมาตรงนี้ใน อี อี ซี เดี๋ยวเราจะสร้างจากตัวตำบลแค่ สาม จังหวัดตรงนี้ ก็กลับมา insert สาม ดี map ใหม่ คลิกไป ลบตัวทัวร์สองนี้ทิ้งไปก่อน แล้วเราก็สร้างใหม่ เอาแบบชัวร์ๆ คลิก new tour อ่ะคราวนี้เราจะเห็นถ้าเรา scroll ลงมา เราจะเห็นเนี่ย table ที บี แอล อี อี ซี แบบนี้ คราวนี้ชัวร์ว่าข้อมูลอันนี้ลิงก์กับชีต อี อี ซี แน่นอน เราก็มาลบตรงนี้ แล้วก็มาที่เนี่ย add แล้วเราก็เลือก เดี๋ยวตรงนี้ range พวกนี้เอาออกไป เรามาอยู่ตรงนี้ครับ เน้น ที บี แอล อี อี ซี เนี่ย เราก็เลือกตัว P code พอเลือกอันนี้เสร็จเราก็ต้องบอกตัวแผนที่ใหม่ เลือกตรงนี้มา custom region ใหม่นะเนื่องจากเราเคยโหลดแผนที่เข้าไปตั้งแต่ตอนสร้างทัวร์ตัวแรกแล้ว คราวนี้เครื่องมันก็จะดึงตัวแผนที่นั้นมาโชว์ให้ เห็นไหมครับ ตรงนี้จะมีเหมือนกับเป็นชุดข้อมูล เหมือนเดิมตรงนี้เป็นจุดๆเนี่ย เราก็บอกว่าเป็นแบบนี้นะฮะ เราจะได้ข้อมูลตัวนี้ออกมานะฮะแล้วเราก็ทำเหมือนเมื่อกี้เลย อย่างเช่น category ตรงนี้ ผมบอกใส่ขอบเขตจังหวัดเข้าไปแล้วกัน จังหวัดคือ เอ ดี เอ็ม หนึ่ง นะคราวนี้ก็จะแบ่งฉะเชิงเทราชลบุรี แล้วก็ระยองออกมาให้ละนะที่เหลือเราก็เลือก Data ได้ อย่างเช่น value เนี่ย สมมุติว่าผมก็ยังใช้ Data หนึ่ง Data สอง เนี่ย ก็เลือกไปนะฮะ มันก็จะไฮไลท์ คราวนี้ก็ขึ้นอยู่กับข้อมูลของเรา และคราวนี้ทริคเพิ่มเติมนะครับในการใช้งาน ถ้าผมกลับมาที่ตรงนี้ชุดข้อมูลตัว อี อี ซี เนี่ย ผมสามารถเปลี่ยนข้อมูลพวก Data หนึ่ง Data สอง ก็ได้ แล้วก็ไป refresh แผนที่ก็จะทำการแก้ไขเป็นตามข้อมูลอันใหม่ที่ใส่เข้าไปนะฮะ สมมติข้อมูลอันใหม่ผมก็ random มาใหม่ สมมุติว่าในแต่ละอันนะครับ มีข้อมูลอย่างอื่นที่เราต้องการอย่างเช่นจำนวนเด็กนักเรียนที่อยู่ในโรงเรียนในสังกัดของตำบลนั้นๆนะครับ มีกี่คนนะครับ สมมุติว่าผมบอกว่าสมมุติว่าแต่ละตำบลมีร้อยถึงพันแบบนี้แล้วก็ใส่เข้าไปได้นะฮะ Copy ลงมา เนี่ยแล้วเราก็กลับมาที่แผนที่ของเรานะฮะ แล้วตรง Data ตรงนี้เดี๋ยวดูสีบางอันแล้วกัน นะฮะ ถ้าผมมาคลิกตรงเนี้ย refresh data นะครับ เดี๋ยวข้อมูลแผนที่เนี่ยก็จะเปลี่ยนสีไปคลิก อ๋อตรงนี้ไม่เปลี่ยนสี ผมว่าเดี๋ยวสูตรข้อมูลผมเมื่อกี้ต้องมีปัญหา เดี๋ยวผมกลับมาที่นี่ อ๋อข้อมูลเมื่อกี้ของผม random ตัวเลขร้อยถึงร้อยแทนที่จะเป็นพันนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็เลยได้ตัวเลข หนึ่งร้อย หมดเลยเป็นสีเดียว ผมก็ double click เข้าไป อันนี้เดี๋ยวเปลี่ยนเป็น หนึ่งพัน อ่าเอาใหม่โทษทีนะอ่าคราวนี้ข้อมูลเป็นแบบนี้ละ ผมก็กลับมาที่ตัว แผนที่นี้ใหม่อ่าคราวนี้กด refresh data อันนี้เราใช้ข้อมูล data หนึ่งนะครับ คอลัมน์ data หนึ่ง ตรงนี้ อ่าเห็นไหมครับ สีพวกนี้เปลี่ยนนะฮะตามข้อมูลเรา อันนี้มันดูแต่ละสีแยกตาม ตัวจังหวัด เราจะแบ่งสีแยกตามอำเภอเราก็เปลี่ยนตรงนี้จาก เอ ดี เอ็ม หนึ่ง ตรงนี้ก็เป็น เอ ดี เอ็ม สอง ลบทิ้งไปก่อน แล้วก็บอก เอ ดี เอ็ม สอง นะอันเนี้ยแยกตามอำเภอละ อย่างเช่นตรงนี้เป็นอำเภอ ชื่อว่าแกลง อันนี้เป็นเขาชะเมาแบบนี้เป็นต้น อย่างเช่นในเขาชะเมาเนี่ยก็มี หนึ่ง สอง สาม สาม ตำบลแบบนี้เป็นต้น ส่วนรายละเอียดการปรับแต่งตัวข้อมูลพวกนี้ก็เหมือนกับอันแรกที่สาธิตไปนะ อันนี้เราก็ได้แผนที่ พอเราได้แผนที่มาส่วนใหญ่ผมก็จะทำเนี่ย ให้มันดูแฟลตหน่อยนะครับ คลิกไป แล้วถ้าเราจะ Copy ตัวแผนที่ตัวนี้ ไป ใช้ต่อในสมมติ PowerPoint แล้วกัน เราก็อยู่ที่หน้านี้ ตัวที่เราไม่ค่อยสนใจก็หดให้มันเล็กๆหน่อย แล้วเราก็มา กดตรงนี้ได้ Capture Screen ก็จะ Capture ส่วนแผนที่ตรงนี้ไป นะฮะ เช่นอันนี้เดี๋ยวผมเปลี่ยน Category ถ้าเราลบ Category มันก็คือ มองเสมือนว่าอันนี้เป็นหนึ่งเขต แล้วก็ใช้สีเดียวแบ่งความเข้ม อันนี้เดี๋ยวผมบอกเอาตาม ตัวจังหวัดก็พอ ผมก็คลิกอันนี้ แล้วก็มาคลิก Capture Screen อ่า Capture เสร็จปุ๊บ กลับมาที่สมมุติผมจะใช้กับ PowerPoint ก็คลิกตัว PowerPoint ไป แล้วก็สร้าง blank presentation มา ตรง layout สมมติง่ายๆ ผมเอาแบบ blank เหมือนกัน เดี๋ยวนะ blank ตรงนี้อ่าแล้วก็กด Control V แปะเข้าไปได้เลย เห็นไหมครับ เราก็จะได้แผนที่เนี่ยระเบียงเศรษฐกิจเนี่ยจังหวัดในระเบียงเศรษฐกิจขึ้นมาตรงนี้ เดี๋ยวไฟล์ Excel นี้ผมจะแชร์ไว้แล้วก็ทิ้งลิงก์สำหรับดาวน์โหลดไว้ใน description ด้านล่างของ YouTube อันนี้นะครับ ไงก็ลองเอาเทคนิคต่างๆ เหล่านี้ไปประยุกต์ใช้กันดูนะครับ สวัสดีครับ